อ่ะดิฉันไป
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
งานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กันที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับผมกับ Central International Watch Fair นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นการเปิดโซนใหม่นะครับโซน Watch Watch ทางชั้น สอง ของห้างนะครับผมก็ใครที่แวะมาหรือมาเยี่ยมชมก็สามารถมากันได้ครับ
แล้วพี่คือมาจากที่ไหนด้วยคะ
ครับผมวันนี้มากับทางแบรนด์ Oris นะครับผมและนาฬิกาวันนี้พิเศษมาก ๆ เลยเพราะว่าเออเป็น Special Edition ครับ เป็น Oris Collaborate กับทาง Central เองนี่แหละครับผมซึ่งเออเป็นการ collaborate ของการครบรอบ เจ็ดสิบ เป็นการ collaborate ของการครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีของทาง Central เองเนี่ยแหละครับผมก็จะเป็น Limited Edition ที่มีเพียง เจ็ดสิบเจ็ด เรือนครับ
ปกติของเราเป็นคนติดนาฬิกาไหมคะ
เป็นคนชอบครับก็รักแหละแล้วก็ซื้อไว้เยอะเหมือนกันครับผม ครับ
สไตล์ไหนคะที่ปกติ
เอ่อปกติชอบเป็นสายสปอร์ตครับผมแล้วก็เอาจริงๆ คือจะเป็นคนที่ชอบนาฬิกาที่เอ่อบางแล้วก็ใช้ได้ฟังก์ชันเยอะครับโดยเฉพาะเอ่อเวลาการไปต่างประเทศก็จะต้องใช้ได้เอ่อทั้งในไทยและต่างประเทศด้วยครับผม
คิดว่ามีเยอะกี่เรือนคะ
ไม่ได้เยอะมากครับก็ก็สามสี่เรือน ก็วนๆใช้ครับผม ครับก็มีบางงานที่ใช้ชีวิตประจำวันมีบางวันใช้ออกงาน ก็มีสำหรับหลายๆเอ่อสภาวะ
อืม
สถานการณ์
เออวันนี้เล็งรุ่นไหนไว้ไหมคะ
โอ้จะบอกเลยว่าเล็งไว้เยอะมากๆ คือเลือกไม่ถูกจริงๆคือมีหลายแบรนด์มากๆเลยที่เราชอบส่วนตัว แล้วก็มีหลายเรือนมากๆที่เราเดินแล้วเราเห็นแล้วแบบอุ๊ยมันเตะตามากเลย แล้วก็นี่คือหนึ่งในนั้นครับผมที่ collaborate กับทางเซ็นทรัลครับก็เป็น limited limited edition ที่ถ้าใครอยากได้ก็อาจจะต้องเอ่อเข้ามาสอบถามกันหน่อยครับ
ค่ะ
ครับผมขอฝากด้วยนะครับ Central International Watch Fair นะครับผมที่ Central ชิดลมนะครับ ชั้น สอง นะครับผมโซน Watch Watch นะครับ
พูดถึง ซีรีส์ของเราหน่อยค่ะ Summer Night
ครับผมเอ่อตอนนี้นะครับก็มีซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่ครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนครับผมก็เอ่ออยู่กัน อี พี ที่ แปด แล้วครับกำลังจะฉาย อี พี ที่ เก้า อี พี ที่ สิบ ครับผมเหลืออีกสองอาทิตย์ก็จะจบแล้วครับ
อืม ซีรีส์ฟอร์มรักฟอร์มยักษ์ของเราล่ะคะ
ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ Scarlet Heart เลยครับผมอ่า Scarlet Heart เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ยัง อยู่ในขบวนการของ pre-production อยู่เลย คือด้วยความที่มันเป็นโปรเจกต์ฟอร์มยักษ์เนาะมันใช้เวลา และนอกจากเอ่อหลังบ้านจะใช้เวลาแล้ว ตัวเราเองที่เป็นนักแสดงก็ใช้เวลาในการทำการบ้านเหมือนกันครับผมก็ยังไม่ได้ถึงกระบวนการเวิร์กช็อปกันเลยครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการฝึก skill อยู่ ก็อาจจะเห็นในสื่อกันบ้างที่ไปฝึกขี่ม้ากันเอ่อไปฝึกนู่นนี่นั่นกันที่ไม่รู้ว่าจะเปิดเผยกันได้หรือเปล่า อ่า ก็ต้องรอติดตามนะครับผมก็ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มฝึก skill กัน ก็อาจจะใช้เวลาอีกค่อนข้างเยอะกว่าที่จะถึงเวลาถ่ายทำครับ
ของภูวินทร์ฝึก ไหนบ้างคะ
อุ้ยของผมเพียบเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรได้บ้าง แต่ว่าอันที่พูดได้แน่นอนคือขี่ม้าครับผมก็เพิ่งไปเอ่อขี่ม้ากันมาครับเอ่อตอนนี้ยังขาดอีกสองคนมั้ง ไม่สิครบหมดแล้วครับผมเจ็ดคนได้มีโอกาสไปขี่ม้ากันแล้ว ก็
สำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติท่านไหนนะครับที่ได้มาสั่งทำ
เอ่อ รอดูเหมือนกันว่าแต่ละคน
กล่องนาฬิกาหนังของเราและมีการสลักชื่อที่บริเวณ
เวลามาเจอกันเจ็ดคนจะเป็นยังไงก็อันนี้ก็น่าตื่นเต้นเหมือนกัน
เพราะว่าเห็นได้ยินมาว่าขี่ม้าไม่ได้เหนื่อยแต่ว่าเดินทางไปขี่ม้า
Workshop Zone อย่าลืมมานำกลับด้วยนะครับ มีหลากหลายท่านเลยนะครับที่โอ้โหต้องบอกว่าผลงานของกล่องนาฬิกานั้นสวยมากๆเสียดายเหลือเกินที่ท่านไม่ได้มารับกลับนะครับขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับได้
โอ้โห ครับผม เอางี้ครับ เวลาช่วงเวลาในการเดินทางไปกลับของการ ไปที่คอกม้าเนี่ย
แวะเวียนมาที่ Workshop Zone นะครับสามารถมารับกล่องนาฬิกาหนังสวยๆแบบนี้กลับบ้านกันไปได้
เอ่อ คือสองเท่าของเวลาเรียน ครับ ไกลไกลมากครับ
และท่านที่ได้สั่งทำไว้แล้วนะครับอย่าลืมกลับมาที่
ครับผมขี่เป็นอยู่แล้วครับก็เลยไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เรื่องนี้
Work Workshop Zone อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็นำกล่องนาฬิกาสวยๆนี้กลับไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เอาจริงๆไม่รู้เลยครับเพราะว่าตอนไปเรียนไปกับพี่เตคนเดียวครับผมเลยยังไม่ได้เห็นอีกหกอีกห้าคนที่เหลือ ก็เลยรอดูเหมือนกันว่าใครจะเป็นยังไง
skill พี่เจเป็นไงคะ
อุ้ยเอ่อ skill พี่เตต้องบอกว่าผมว่าใช้ได้เลยนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มครั้งแรกก็มีการเข้ากับม้า มีการเอ่อทำความรู้จักม้าแล้วก็ลองเดินลองช็อตดูก็ผมว่าน่าจะไปได้ดีครับ
งั้นฝากสำหรับเรื่องนี้
ครับผมค่ะฝากด้วยนะครับ Scarlet Heart นะครับผม on air เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ แต่บอกเลยว่ารออีกยาวๆครับผมก็เอ่อถ่ายก็รออีกยาวๆครับเวิร์กช็อปก็อีกยาวๆครับผมดังนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยครับ แต่ก็ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
อ่ะอีกนิดนึงค่ะเพลงใหม่ของเราเพิ่งปล่อยออกมา
ครับผมเพิ่งปล่อยซิงเกิลไปครับผมเป็นซิงเกิลแรกแล้วก็เป็นเดบิวต์ด้วยครับเอ่อเพลงชื่อวันเกิดเธอครับผมก็สามารถไปฟังกันได้ทาง YouTube ของ Razer Music แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลย
อีกนิดนึงล่าสุดเนาะ congratulation กับรับปริญญาของเราด้วย
ครับผมก็กำลังจะรับปริญญาแล้วดีใจมากๆครับก็เรียนจบสักทีแบบเอ่อก่อนหน้านี้อาจจะเรียนจบแบบไม่ต้องเอาตัวไปมหาลัยแล้ว แต่ว่าอันนี้จะเป็น official สักทีนะครับผมก็ดีใจมากๆโล่งใจมากๆ แล้วก็เอ่อตื่นเต้นมากๆว่าต่อไปกับชีวิตเราเราจะเอาไงต่อดี
อืมวางแผนบ้างยังคะ
ยังไม่ได้วางแผนเลยครับผมก็จริงๆแล้วอยากเรียนโทแต่ว่า เอ่อด้วยงานตอนนี้ด้วยจังหวะชีวิตหลาย ๆ อย่าง คงเป็นไปได้ยากก็อาจจะต้องดูอนาคตไปเรื่อย ๆ ครับ ไม่ขวาแต่พี่ปัดฝั่งนี้ไงผม
แจอย่าวีน แจอย่าวีน